อืม ไม่อยากจะเชื่อ อยู่ดีๆสวรรค์ก็ส่งของดีมาโปรดว้าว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  โอ้ย ลาดน้ำซะชุ่มฉ่ำเสียทนไม่ไหวแล้วโอ้ย ทั้งขาวทั้งเนียนไปหมดทั้งตัว เฮ้ยฮะอ้าวเฮ้ยหน้าทำไมเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยเย้ย
มีคนอยู่ไหม ขอถามหน่อยมีคนอยู่ไหมถ้ามีขอเสียงหน่อยจะใช่ หวังว่าจะไม่ติดโควิดนะ ระแวงไปหมดนี่ขอถามหน่อย โอ้ ว้า
ทำไมถึงเป็นเจ้า
เออเออเออแม่นางเหมือนว่าพวกเราเคยเจอกันนะ
เออ
เออเอ้ยข้าเสียมารยาทข้าน้อยหนิงไฉเฉินกำลังมุ่งหน้าเข้าเมืองหลวงเพื่อสอบบัณฑิตข้าผ่านมาทางนี้ไม่ทราบว่าจะขอค้างแรมสักคืนเออรบกวนแล้ว
เอ๊ะนี่คุณชาย
ฮะ
หากไม่ถือสา ท่านก็พักอยู่ที่นี่สักคืนเถอะ
เชิญชวนขนาดนี้แต่ว่าข้าเกรงใจ เอ้ย ไม่เกรงใจแล้วล่ะ ฉะนั้นก็รบกวนแม่นางแล้วรบกวนแล้ว พอหมาหอนปุ๊บข้าเปลี่ยนใจปั๊บเลย เฮ้ยตกใจปิดแบบอัตโนมือแล้วหายไปไหนเออเฮ้ย ไปอยู่นั่นได้ไงแม่นางเจ้าเดินเร็วมากเลยนะ
เชิญเข้ามา
ได้ เออใช่ แม่นางที่นี่หนาวมากเลย
ข้าเห็นว่าคุณชายคงจะเป็นหวัดแล้ว ดื่มชาร้อนสักถ้วยก่อนเถอะ
ก็ดีเหมือนกันนะดีเหมือนกัน ขอวางข้าวของก่อนหนักเหลือเกิน แล้วเออ จะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกไหมเนี่ย ฮะ เสียงอะไรกัน
เอ๊ะคุณชาย
ฮะ
คุณชาย อาจเป็นเพราะไม่ทันระวังเลยทำของตกไม่สำคัญอะไร
ฮะถ้าหากว่ามีของมีค่าแตกไปไม่ดีแน่เลยนะข้าจะช่วยดูให้
เอ๊ะเออนี่
ทำไม เฮ้ยนี่เจ้า
อ๊ะ อ๊ะ
เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย เออเออคือ เฮ้ยโอ้ขาวโบ๊ะเลยว้าย
คุณชาย ท่านแย่มากเลยนะ ดึงกระโปรงข้าขาดหมดแล้ว
คือข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆคืนให้
อืม
ฮะ
คุณชาย ข้าหนาวมากเลย
โอ้ยโถแต่ตอนนี้ข้าร้อนเหลือเกิน ขอโทษด้วยนะขอโทษจริงๆจะไม่รู้หรือว่าเขาให้อยู่ห่างกันหนึ่งเมตรชัก ลืมของโถ
อืม อืม
ลืมสัมภาระ ขอโทษด้วย ลืมอะไรไม่ลืมลืมตู้ปันสุข ไปก่อนละ ขอตัวชิ่ง อยู่ไม่ได้ ขาวขนาดนั้นเราแพ้ความขาว